ไอซ so ้อนเรื่อยขึ้นเจ็บแขงอนแเนะโอ้โอแบบเาเกี้ยวขึ้นหัวนะโอออเอาแม่บุญไข่ใจแล้วเอาขนให้ออกกําลงกายไม่จับเสือกสองมือแลยกรเฮ็ดกระโดดขวมหัวสิบาทกได้สองเออได้คะแนนโอสิบบาทได้สองโดยสาบแมได้เจ็อบันี้หาสิบบาทได้ไหมสิบเฮ้รซิเต็มๆมาหนี่ได้ห้าถ่าสิบบอ หอเตาสามสิบตาสามสิบไ,ไาบไโอ้โมีอยู่ว่าคนหอะนะพื่นโอ้โอมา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 สัญญาเลยเด้อนี่สัญญาเนี่ยเอ้ สบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเอฟซีกันเบิดอสุขุสุขคนเนาะขบุญกันลังไว้สิครับทางน้องมวยกันลังมาพอดีแบบนี้ก็เลยสิเข้าไปเล่นน้ำน้องก่อนเป็นจังใดเป็นวัดเป็นไอเส้าแล้วบ่เนาะน้นองมวยนี่อ่ยพี่น้องเพื่อบูเป็นการเสียเวลาสิพากันเข้าไปหาทางนอง้องเพคนสะกอนกับอายาดีไอมาให้ทางน้องเน่เมื่อน,นั้นน้องกับไอเจ็บโคนเน่เนาะไปแบบนี้เข้าไปน้ำกันบาน้านทางอีลหล่าเอาเลิกของเฮียนมาแล้วอันนี้สบายดีลูก เออเดินนั่งอยู่ลูกนั่งอยู่นะมาลงเฮียนแม่บุญก็มาลัดรอดผมมีหมองนั่งพุ่นนั่งพุน่นก็ดได้อีหลา่าเอาตรงมานั่งอออเออไปจะได้เริกองเฮียนมาแล้ว,วมแวม่บุญบอได้มาจาักมือเนาะก็อาซีสามมือสามมือแหละโอ้ลืมแม่บุญลืมไม่ได้บัมนี้อีหล่ะว่าด,ดังๆได้เลิกองเฮียนแต่โดนแล้วบ้อขึ้นมาแต่โดนแล้วยังข้าก็มากินนอืม มีได้คือเห็ดย่างเย็บเปียวเย็บเปียวกันนี่เจ็บแข่งเบียนย่างอ่ะอาจารย์ให้ซ่อมโดดเสื้ออาจารย์ให้ซ่อมโดดเสื้อโดยหาสิบบาทฮะยหาสิบบาทมันยังหาสิบบาทแบบโดดมันหอนหาสิบโอ้เสื้อสูงซ้ำได้อ่ะนะว่ามันเป็นเสื้อป่ะวะโดดยังเนะเอ่อเผินเห็ดสูงบ่โดยเห็ดจะค้นนำกันเบิดทุกคนเลยนี่เบิดห้องเลยโอ้คนคนละหาสิบเท่อ กระโดดแบบได้อันิคุกักคักเลยบอกแบบยังวะเดีนีที่สอซ่าด้วยด้วขึ้นเจ็บแข่งอะไรบ้างมาเนาะโอ้โอ้แบบเาเกี่ยวขึ้นหัวนะโอ้โอ้โอ้เอาม่บุญหายใจแล้วขิ่นให้ออกับล่ังกายมือจับเสือกสอมมือเลยก็เฮ็ดกระโดดขวมหัวสิบบาทกัได้สองเออได้คะแนนโอ้สิบาทได้สองสามสิบมตได้เจ็ดโอ้บัณนี้หาสิบบาทได้หนี่ เฮ้รีซิปเต็มๆเหมือนนี่ได้ห่อหาซิปบ่อหออ่ะห่อเต่สานสิบบาทหอดแต่สานสิบบาทโอ้มีอยู่บ่าคนห่อนะหอดมีอืมเจ้าได้แต่แต่ได้แต่เจ็ดแล้วบาทนี่โดยเพคนอันนั้นเขาหากระซอมนี่ยเขาก็ะซอได้ไม่ได้เออเออซ้อมซ้อมใบซ้อมใบอีหล่ะเดี๋ยวก็ได้เองคิดนานนเลยร้อยเลยเพคนว่าบ่อีหล่ะก็ะซอมว้เจ้าหาเสื้อเด้อเด้อเจ้าตอนเจ้าต้องซอมตอนเศร้า เขาซ่อมตอนเช้ามันจังบวมเม,เมยเจ้าตื่นนอนมาฮะเดยืมเสื้อกือในห้องเยนฮ<า><อ>ะยืมเสื้อมอในห้องเยนอ๋อเจ้าต้องซ่อมแล้วก็เสื้อยังก็ได้นะแบบน่ะหาลองซ่อมบึงเจ้าต้องซ่อมตอนเช้ามันจังแบบว่าอากาศมันดีเดฮาซ่อมกางเว้นเนี่ยมันห้อนมันเมื่อย์เป็นจะได้มือได้เซ็งแบบนี้ มืะออื่นบ่เอามืะออื่นนี่วันยังมะอื่นวันศุกร์โอ้เริ่มมืะออื่นโอ้วันจันทร์แห่งสิงเลยโอ้วันจันทร์ในเซิงเลยโอ้อาตั้งใจเด้อเป็นกำลังใจให้ให้ได้ที่หนึ่งเด้อเน่เก่งเก่งเก่งเฮียนหนังสืออีหละกำแพงเนาะม่บุญข้าเวียยมม่บุญก็บ่ได้มาอ่ามันคำจะกระตั้งใจเฮียนกินข้าวแล้วบ่มื้อนี้ จังกินซูเมอร์อยู่บ่หรือว่าจังไดหรือว่ายังคือกา้าเนกกากินเนี่อีหละต้องกินข้าวซ้นเล็กเ้าที่เป็นโรคกระเพาะยังหน่อยยังนมนรกเดอร์บางอย่ากก็ต้องอดกินบบเมนว่าสิกินเมซือตามมากเมื่อนั้นแทบอยู่บ่บริบรูดบ่โอใบมือหนาวันวันถือวันเจ้าพักก้อนจังซือมาอีกเมซือมาแบบนั่นแหละมันมันมันอาจสิเสียในหากได้เสียที่ละ โอ้แสบบ้ดีแล้วแสบเนาะแม่บุญกำลังสิกับได้กินนี่ว่าเจ้ายังบ่เลิกพอดีพอจะมาพอดีนั่นแหละเนาะเจ้ากะตั้งใจเฮียนสมบุรักุยใหญ่เพิ่นหายเฮาทำให้เฮียนเลยถงเด้อจะได้มีอนาคตที่ดีบอกง่ายฟังความอย่าไปทะเลทะไล เวลาเลิกทำวงเคียนเลิกริ่เนาก็บปต้องว่าออกไปนั่นไปนี่จะได้เมย์ไปหาแล้วบ่เห็นลูกสาวได้เออเต้นนะอากาศฮอนเด้ไหมนี่เนาะฮอนอากาศฮอนบ่เฮ้ยเตรียมแรงอืมอืมอ้เต้นผู้หญิงหาสิบบาทโอ้อสู้สู้สู้แล้วเป็นนักเฮียนนักกีฬาต้องแข็งแข็งซ้้อมเตน ปองเพียงกระเต้นมานอนในเจ็บขามานอนในเจ็บขาโอ้เต้นจักมือแล้วซ้อมนี่ก็มากระเ้ซ้อมมือนี่โอ้มากะสีบอกโอ้มวัดเคยเต้นมาได้ตั้งแต่ม่หนึ่งโอ้เจ้าผัดออกก่อนเดี๋ยวเจ้าก็ลึกนาะอีหละสู่ไปสู่ไปมื่อนี้เป็นมือที่สองบ่เต้นนะอืมอืมเป็นมือที่สองไม่เนี้ได้กินย่างไปโรงเรียนนะ เศร้าละบ่เจ็บคอนะฮะเล้วเจ็บคออ๋อแม่บุญกะนั่นอยู่แม่บุญเอายามาให้อยู่ยาน่ะบัดบัดเท้าไอเท้ายังเลยเจ้าจังไวกินเนอะเดี๋ยวแม่บุญสิเอายามาให้สบายดีเด้อคุณแม่บ่ได้ไปเป็นแม่ข้าบ่มาเนี่ยไม่นี่ไม่ได้ไปเลยไปเวียกยังนะไปล่างรถแน่ละกันห่ามุง พาลูกคนไปซื้อยาที่นี่ค่ะก็มาแลนะครัน้องอ๋ออ๋ออ๋ออ่ะยาดีไอได้คันว่าขาสีแห้งๆนะกินเด้อโดยเจ้ากินเซฟามันฟาเดียวบอกน้องมวยนะนี่ว่าว่าน้องมวยเออเจ้าเป็นก้นฉี่มาเกรือกินข้าวแนี่ต้องทราบเอื่อนเพิ่นก็กินแล้วก็ต้องบอกเขาต้องบอกเอาเด็กน้อยก็สิแบบนี้แหละ ก็บอกคอยใส่ใจกับข้าวแต่นะลูกไส้ก็ยังอยากจะกินข้าว,วปากเมื่ออยู่ก,กินข้าวกินข้าวก็บ่กินคือแข็งแหงกว่าออแตแข็งแห้งแต่แบาก็พนยายามจมมาแล้วจมให้ยแล้วลูกบ่กินข้าวอ่าเป็นยาดีไอมาเอฟซีเพิเเเ่นฝากมาให้แม่บุญกินแม่บุญก็เลยมาให้เจ้าโตก่อนเจ้าสิกินเจ้ากระสั้นสันส้นก่เพราะให้กินหลายฝาหนึง่งจมหาแม่บุญบ่เห็นมาเนาะโอ้โห ใครลูกกูเบิร์แล้วเนอะโอแมนคิดฮอดแต่อันอยากมาซื้อไข่ลูกบ่มันใสเงียบแม่เองโอ้เออเออพูดเนีหมู่บ้านนี่ไปเห็นเสาเฮือนเจ้าผู้งามซ้ำโอ้คิดว่ามาหนี้ขั้นบุคคลเวศขั้นยังก็อยากไปจอบเบื้องลู่ไปผู้เดียวมันกลางบัญใดแม่นบอว่าว่าสิไปเธอเศร้าแล้วไปผู้ดียมู่บอพาไปซื้อยาแน่อื คเ,คเคยห่างคนอยู่ป่าพะร่อมมาแล้วมองไปคาใครคือก็เรียกว่าพาคนไปมากก็ล่างรถมากก็ทาหันก,กน้องมออา,เ,งามเลยใกล้จะไปะ <c oughs> ไ,นนะไปเห็นเสากองโอ้งามแท้น้องมวยกับได้เสาเฮือนงามแล้วใกล้สิได้เฮือนงามแหละวันนี้ใกล้สิได้ไปแหล้วดีใจน้ำได้เสาหัวเสาเฮือนเนาะไปเห็นเมื่อวานนี่กองอยู่โอ้ย<อ>น้องมวยได้แล้วกอยา พัดก็ไม่ปุ้งได้น้ำโดยโอ้จะไหนก็ได้เรื่องอันนี้มันก็ขึ้นอยู่กับบุญวาสนาของคนเฮาน้ะน้องมวยเนาะภาวนาให้ได้น้ากันโดยโดยก็ขึ้นกับบุญวาสนาบุญมาพลาทรงคือผนว่าน้องมวยอาะสิมีบุญวาสนาก็เลยได้ก้อนมูนละละเนาะทำตัวให้หน้าหักแล้วเด้อตั้งใจหำเฮียน คุณรักผู้ใหญ่เพื่นสิบ่าได้พิดหวังที่ว่าเพิ่นให้เงินมาทรงเทียนคือทั้งสบ,บุญเพิ่นกะเล่นให้เจ้ากับการทำการเทียนเนาะรถจักเพิ่นกะซื้อให้ขอ่าเพื่อนอยากให้เจ้าได้มีอันคือโมอยากให้ได้ขี่ได้ไสนี่นะก็อย่าเห็ดให้ทั้งเพิ่นผิดหวัง พลังงานลองเพลงใไงพื้นพังอะไรเลยซ้อมได้อยู่บ่มีจักเพลงเนี้ยมาฝากเมียบุญมานี่พอได้อยู่บ่อเนาะคนกัอินดูเฮากับสิ่งตอบแทนกัก็คือลองเพลงพื้นพังแนมนทำเห็ดได้โดยพื้นได้มนซ้อมใบน้ำได้จักเพลงกันยังดี ก็ดีใจที่น้องเพิ่นก็ยังเป็นเด็กดีอยู่ล่องได้บ่มื้อนี้ล่ะหืมเฮ้เฮ้เฮ้้เมื่อเมื่อเมื้อไรน้อวันนี้สัญญาเด้มื้ออื่นเมื่ออื่นโอ้มาๆๆๆอ่าสัญญาได้เด้อนี่สัญญาเลยเอ้ซ้อมเด้อวันลรกสิร้องเพลงยังอ่ะสัญญาแม่บุญเด้อสัญญาสิร้องเพลงยังมื้ออื่นนี่ไปค้นหาก่อนโดยโดย แม่บุญกีสิมาถึงซ่วงเจ้าอันเลิกองเฮียนเนาะสัญญาก็รมแม่บุญนะนะเนีย่ย <laughs> ลองเพลงเนาะมื่อนี้แม่บุญกับบัวทันเดเวใส่ได้มาพี่ก้อนมืนอน่อนี้เพราะว่ากินหอดน้องมวยได้บัวได้มาหลายมือเลยแม่บุญกาพาน้องเมย์ไปซื้อทีซื้อยางใกล้กันนั่นแหละก็เลยบัวได้มาพี่วาสิมามันก็คําบาดนี่มันก็เลยมาบาัวได้แมน เพราะว่าตะเวนค่อยหน่อยหนึ่งเฮาบก็เมื่อไปสินะอ่ามันนี่ก็ยาอนิติดมากก็แต่เมื่อนั้นผู้ใด้ค่ะผมมีโอกาสสิได้เอามาให้เดี๋ยเจ้าจิบจิบเร็วด้อกินดีได้ยาอันนี้ฮะย่างไว้ให้สาบุญเพ่อดีขวดนึงเพราะว่าเพื่อนกะอยากได้เนาะงเบงกันคอยกัยังสองขวดไปก็ได้ไปทเถือกเขาสีขั้นๆเลยกินเศร้าได้แบบจิบบ่ให้กินร้ายเลยล่าเลยจิบผ่ามันน่ะ จิบฟ้ามันทางน้องเพิ่อนท่านได้กินข้าวได้เนาะล่ะน้องเมยบุญมานั่นก่อนเออมันนี่ประเทศขายเลยประเทศขายเนาะวายศมาวาสิมาอุดหนุนอยู่โดยอื่นเมนมูสไบม์ย่างนงกะเอาซอยบะผัดกับยูน้ำมูน้ำยางกันเลยสวยในน้อยนึงซอยยังบะผัดนะนะเพิ่นแจ๊บวันเกิดเพิ่นโอ้วันเกิดเพิ่นเมื่อไรอะนะวันเกิดเพิ่นโอ้โห เกิดมาคืนนี่โดยอาแม่บุญเอาเงินไว้ให้อีหล่ะซื้อกินน้องเฮียเด้อลูกเด้ออดึอนะโดยโดยน้องมวยเนาะพอได้มาให้เพคนเรื่อยเฮากะอ่าไปซื้อกินโอ้โดยเงินแม่ไปขายเครื่องแต่ละมื่อไรคให้เมื่อสิบพันโบหรือว่าสิบห้าแห่งทองคนไว้โดยที่แม่บุญหรือว่าเก็บไว้อันนี้ก็เจ้าเก็บไว้ไปกินเฮียนเฮาอยากอย่างเฮากินขนมจะกินน้ำอัดลมเน้อ นำอารมณนี่เลี้ยงเลยแหละอีละคือแม่บุญมาแน่แม่นวลแน่แล้วก็ซาบุญอาจารย์เลยเาแน่หรือว่าเบาเตี้ยงเบาเบาเสี่ยงเบาหรือว่าหลายคนโดยมาซื้อโซยเพิ่งกะหายน้องแน่โดยทั้งแถมเพิ่มติปเพิ่มที่ซื้อเกินซื้อเกินกไม่ได้ซื้อเกินก็ไม่ได้ทอดเลยติ๊บเอาไปห้าสิพันเอาไปห้องเรียนแน่เลยเลยห้าสิบพันมาหนีเมย์ มันนี้กินยังไงอ่ะมันนี้มืัอนี้ก็กินทุกซี่กินทุกซีนงอยังใครก็น้าอัดลมเน้นนะแล้วก็เมนเพิ่นมาขายมาน้ั้นหกซี่คนบอกกินบอกกินเลยอีหละเด้อบอกกินขันเจ้าอยากวิสูปไปที่บิกินน้ำสมน้ำแซลเอาไปยังใครก็กินนมกินนมมันจังงามมันจังขาว แม่บุญก็บ่ได้กินนมได้แม่บุญก็เท่าอลไรใครได้แม่บุญเจ้ายังน้อยยังนมนี่ให้กินนมแม่บุญเท่าเนี่ยโกินนมนี่ยขึ้นกะโฮมใบเล็กน้อยเนี่ยนะะก็ได้ใส่ใจเมื่อจะให้คนอยู่จะระมัด่ะต้องทงานเมื่อไรสิพันสิห้าพันให้น้องเพิ่นโบกินเพิ่นจะเทือยโดย ว่าอะไรก็คือทำเป็นขายเครื่องกับบ่อได้ลายปันได้ก็ได้อันนี้ขอบครัวเพื่อนซ้างมุญแต่มุดมากมาเลยโดยพอได้แต่ละมื้อคือมาหนีบ่ได้ไปกับ่อเห็นรายได้แมนเมนทำกับบ่อได้เลยนี่อันทำไปแมื้อกับพ่อได้แก้ไขโดยนะสู่ซนกันไปสองแม่ลูกเนาะจากหน่อยก็ได้ไปเฮ็ดหัวเฮ็ดแคนหรือว่าเฮ็ดหัวก่อนบ่อจังเพิ่นจังขี้ยอเฮือนทั้งเบิ่งและแม่น้ำมวยก็ว่าเฮ็ดหัวนี่ละ แว่าอยากควบคุมไว้อยู่เนาะน้องมันยอกับน้องสองคนกับบอไดอีกเป็นสองดินแต่ว่ากคุมที่พูดไดอายุแต่ว่าคันย่อหน่อแม่อาย่อได้แต่ว่ายันน้องมวยเพิ่นเพิ่นเฮ็ดนะโดยโดยโดยเดกสี่มน้องมวยจักสีหน้าไปยันพันนี้เป็นนว่างบอย่อโดยโดยการคบิ่งไปนี่แหละคันว่าบอได้แท้จำเป็นกับสิหาเพิ่นไปพังยังซอยเล็กน้อยลอยกันเนาะโดย ยาห้องควบคุมไว้หู้เยอะบ่แบบเมื่อใดสิได้เห็ยยังบ่หู้ทั้งเบิ่งน้องเฝาข้งเทียนอืมคันว่าบ่ได้ค้าเวียดหรือว่าบ่ได้ข้าวเครื่องยังกะเจ้ากะคันสิเฮ็ด์หูวเจ้ากะไปแต่เช้าแต่มันบ่ทันได้แดดพุ่น9:00นหรือว่า8:00นก็มาแล้วแล้วบัลแลงน้องเด้อข้งเทียนแดดอ่อนๆก็ไปได้โดยเนาะอ่ะสั้นก็ให้ทางอีหล่าเจ้าไปพักผ่อนซะแม่บุญได้บ่รบกวนแล้วเพราะว่าเจ้าก็ให้มาไม่เมื่อยเนาะลูกเนาะ อะไรก็ตั้งใจทำใจเฮียนเดอ้อเป็นเด็กคู่ผูด้ดีผู้ใหญ่เพื่อนทีได้ฮักได้แพงตั้งใจไหวไปกเลไปกลี้ยงเกนั่งอะไรคุณแม่คือกันเดอ้อไปกเลไปกลี้ยงเกนั่งแล้ว <c oughs> เห็น่ะแม่ตอนเด็กมีรถมาแม่ก,บกับเรเคยว่าสิไปแนี่นมันบูด<ๆ>ีแม่เอย้ยไปแต่เขาเป็นเรียนเป็นงานบอ่บอดูทำเงินสะทรหาเนาะโดยเขาแบบไปใช้เครื่องมากกับหมูคู่หกผ้าไปฮันนี่เขาก็ต้องไปเขาก็มากหมู โดยาาาการสีฮอนมงแล้วก็เรียกว่าหาลูกมาเลยกม,มาโดยเจ้ากับภัยงามกับโบโนี้จะเฮือนปัราะว่าทีมงานเขาเขามาเขาบ่พ่อเจ้าเนาะถ้าเป็นไปได้คือว่าเจ้าไปเวียกกะให้กลับมาให้มาอยู่เฮือนเพราะว่าภัยมาสิได้เห็นเจ้าสมมติว่าเจ้ามาสิ้นแรกคือข่อยแรกกำลังสีเมื่อกำลังสีเมื่อแบบโบเห็นเด้เพิ่นก็ต้องบบมีผู เจ้าต้องอยู่นะไปส่งลูกให้มาอยู่เฮือนเพราะว่าเจ้าช่วงนี้ก็เพินเข้ามาซอยเวียกซอยงานเฮ็ดเฮือนเฮ็ดชานใน้เจ้าอะไรเนาะถ้าเป็นไปได้ก็ลูกบอยูกับเจ้านี่ให้อยู่นี้อันเฮ้าไปไกลคือว่าไปลางรถก็มาเฮากัอันถ้เขาเฮา้าเวียกซี่คัน่าคือมูส่วนไปกันมันประจาเป็นอะไรเฮากัปฏิเสธก็ได้นะเนาะเฮากับวันใดจะจืดจะดํใไ้โมเข้าใจเฮาน้าเพราะว่าเจ้าต้องมาหับแบบมี พ่นมามาถ่ายคลิปสิแหลบ่บอกง,ง่ายๆเนาะจังได้ก็ให้กำลังใจแล้วอิละกับเมย์เด้อ <No. S 1> สู่ๆเด้อลูกเด้อ <No. S 1> สั้าเมย์บุญสีโคตูกรับได้แบบนี้ <No. S 1> สบายดีเด้อเดย สำหรับคลิปนี้เรับกสิยลาลาพระจ่าพี่จากน้องไปสะก่อนเพรอกันในคลิปหนาเนาะขอบุญขอบคุณ,คณไปทางผุ้ญญ่จจดีเอฟซีทุกคนที่ให้กำลังใจเสมอมากเนาะสำหรับคลิปนี้ลาพีลาน้องไปแล้วเนาะขอบุญขอบคุณในลายที่เบิ่งคลิปและบอขมโฆษณาเนานะลาพีลาน้องไปสะกก่อนสบายดี